สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการประกอบหมวก เซฟตี้นะครับ ก็นี่ก็ได้มาตรฐานนะครับของมกนะครับ ก็เป็นหมวกเซฟตี้ที่ ใช้งานได้ดีนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ถ้ายังไม่เคยใส่นะครับ หรือใส่ครั้งแรกนะครับ ประกอบครั้งแรกนะครับ ก็จะ งงนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็นี่ก็คือ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกันกระแทกนะครับนี่สายตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในล็อกแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเราก็จะประกอบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะหัน แผ่นซับเหงื่อลงครับ ไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีตัวล็อกนะครับ แบบนี้นะครับ เรา ทำการหมุนมาให้ลงมาแบบนี้ครับ จากนั้นก็ทำการใส่ ในร่องนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำการใส่ให้ครบทั้งสี่ด้านก่อนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการประกอบนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับเขามี ร่องนะครับ ให้เราทำการ เสียบนะครับ ขาล็อกลงไปนะครับ นี่ครับ เมื่อเราทำการใส่ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็ทำการกดล็อกลงไปเลยนะครับ นี่ครับ กดลงไปนะครับ นี่ครับ ก็กดให้ ล็อก ลงไปให้สุดนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ เราก็จะได้หมวกเซฟตี้นะครับ ทรง สวยงามแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ก็จะมี รูนะครับ เอาไว้ให้เราปรับระดับนะครับ ให้เราใส่ นะครับ เพราะว่าศีรษะแต่ละท่านก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็สามารถ ปรับได้นะครับ ตามรูนี้นะครับ นี่ครับ ก็ แค่นี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีการประกอบนะครับ แล้วก็รูปทรงเขาสวยงามครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ